เอิ้นมันอีก
มาเร็วมาเร็วมากินข้าวเร็ว
<laughs> ย่างมาเป็นฝูงเลย
มาเป็นขบวนเลยมา
อาจารย์ก็ว่าไหนก้อนตัวจังสีมา มาแล้วลูกมา
มามา ไปบ้านคุณแล้ว
โดนัทเร็วๆลูก เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านเขาก่อนนะเนี่ย
มาแล้ว
วานเลยเดี๋ยวก็สิไปหมดแล้วนะ
อ้าวบุ้ง
<laughs> ไปกับพ่อ <laughs>
ไปกับพ่อ
ไปเลยเดิน
ลงไปน้ำ
วานเลย
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเหลืออยู่
เอาขวาด ให้หนูป้อนเอง
เหลืออยู่พ่อเหลือไว้ให้หนูอยู่ ไปเดินไป เดินไปเลยลูก
ใส่เสื้อแม่
เขากลัวคนนั่นน่ะ เห็นไหม เขามาแล้ว ไก่มาแล้ว ค่อยๆเดินนะคะ
เอาของมาหลอกก่อน
ไม่เดินมาเลยเตะ ว่าเดินมาเลยเตะ
พ่อขา
พ่อขา
มาไม่รู้ไปแล้ว
อยู่นี่แหละ
ให้พ่อไปเอาข้าวก่อน
พ่อไปเอาข้าว เอาหนูเดินไป
จะเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปพ่อว่า ไปดูน้ำกันเถอะปะ เดิน
ไหน
นี่ไง นี่ไงน้ำ
ไหน
นี่ไงน้ำ
ดูน้ำก่อน เอ๊ะ
เนี่ย เขากำลังจะมาแล้วลูก นั่นไงไก่ เร็วๆ
เอาข้าวมาล่อเข้ามา
เห็นไหมน้ำเยอะไหมฝนตก เขามาแล้วโดนัท เขากำลังจะเดินมาแล้ว อีหลาอย่าไปไกลเด้อ เขาสิแตกหนีก่อนนี่นั่นไก่ เออ ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อไปเอาข้าวก่อน ใช่ค่ะ เดี๋ยวพ่อไปเอามา นั่นพ่อไปเอามาแล้ว
พ่อให้หนูกวาดเองสิ
เดี๋ยวให้พ่อมาถึงก่อน
ไก่มาแล้ว
เขาได้มากินข้าวเดี๋ยวเขาก็จะมาทุกวันทุกวันนะทีนี้โดนัท เขาก็จะลงมาจากบ้านตาสุนมากินข้าว กับพ่อถ้าเขาได้ลงมาแล้ว
มาได้ไหม
อ่ะเออให้เขาจับจะ กำ
มาจับเอาสิ
โอ้ยเห็นไหมเขาไปแล้วนะ เอ๊ะนั่นน่ะเขามาแล้วโดนัท โอ้แสดงว่ากินข้าว
นี่หวานเข้าไปข้างใน
เออหวานเข้าไปลูก
มาแล้วมากินข้าวแล้ว
ถ้าเบิ่งเด้อบัดที่นี่ได้กินซุมื้อก็สิมาเด้บัดที่นี้
ของหนูเยอะมากเลย
เบิ่งว่า <laughs>
คือกินคนยาก
เออเบิ่งทางพู้นเห็นหมูกินก็สิพากำลังแล่นมาแล้ว
หวานไปอย่างนั้นลูกมันไม่มีมันต้องให้มันเห็นกิน
อืม
ไปแล้ว เดี๋ยว ให้เขา
เดี๋ยวเขาได้กินทุกวันเดี๋ยวเขาก็จะมาทีเนี้ยเขาจะมาตรงนี้แหละถ้าเขาได้กินทุกวัน
ถอยลูกถอย มาถอยมาให้เขากินลูกเขากลัว เห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มกลัวเขากินข้าวแล้ว ถอยออกมา ถอยออกมา